เรื่องเล่าม่วนๆ EP 2 ขอเสนอเรื่อง 8 ความเชื่อแปลกๆของคนญี่ปุ่น ที่คุณได้ยินแล้วจะต้องอึ้งกันไปเลย ใครยังไม่เคยกดติดตามก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้หน่อยนะครับ เวลามีคลิปใหม่มันจะได้เด้งเตือนทุกท่านนะครับผม แน่นอนว่าความเชื่อแปลกๆประเทศไหนก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างความเชื่อของไทยที่แปลกๆก็อย่างเช่น ห้ามตัดผมวันพุธ ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก คนไทยฟังอาจจะเห็นเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าคนต่างชาติมาได้ยินความเชื่อบางอย่างของไทยเรานี่ก็อาจจะอึ้งไปเหมือนกันนะครับ และวันนี้ผมจะมาพูด 8 ความเชื่อแปลกๆของคนญี่ปุ่น ถ้าทุกท่านอึ้งเรื่องไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ตอนนี้ไปรับชมกันเลยเด้อ ความเชื่อที่ 1 ให้ซ่อนสะดือเอาไว้เวลาที่มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า ก่อนอื่นก็ต้องทำความรู้จักกับเทพสายฟ้าไรจินกันก่อนนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถเห็นรูปปั้นของเทพไรจินได้ที่ศาลเจ้าหลาย ๆ แห่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งที่โด่งดังที่สุดก็จะเป็นอยู่ที่วัดเซนโซจิในย่านอาซากุสะของโตเกียวนะครับ ซึ่งความเชื่อมีอยู่ว่าถ้าท่านซ่อนสะดือจะช่วยทำให้ตัวของท่านอยู่ในระดับที่ต่ำลง และสามารถป้องกันตัวจากการโดนฟ้าผ่าได้นั่นเองนะครับ และอีกอย่างก็คือพ่อแม่ชาวญี่ปุ่นมักจะเตือนลูกๆนะครับให้เอาเสื้อปิดสะดือเอาไว้เวลาฝนตกฟ้าร้องนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เทพไรจินมากินสะดือของเด็กๆนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วนะฮะที่บอกแบบนั้นไปก็เพื่อไม่ให้เปิดพุงตอนฝนตก เพราะอาจจะทำให้เด็กๆเป็นหวัดได้นั่นเองนะครับผมมาดูความเชื่อแปลกๆของชาวญี่ปุ่นความเชื่อที่ 2 กันนะครับ ก็คือห้ามเหยียบขอบเสื่อทาทามินะครับ เสื่อทาทามินี่เป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในวัฒนธรรมญี่ปุ่น โดยมีการใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วนะครับในประเทศญี่ปุ่นในสมัยก่อน แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มักจะพบอยู่ในบ้านญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม อยู่ในโรงแรมที่เป็นแบบเรียวกัง ร้านอาหารบางร้านก็ยังใช้เสื่อทาทามิอยู่นะครับ หรือแม้แต่บ้านคนทั่วไปเลยนะครับของญี่ปุ่นในสมัยใหม่ บางบ้านก็จะมีห้องสไตล์ญี่ปุ่นนะครับที่ปูไปด้วยเสื่อทาทามิเช่นกันนะครับ ซึ่งดูแล้วก็เป็นอะไรที่ดูดีแล้วดูเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นดีนะครับ ซึ่งปกติแล้วขอบของเสื่อทาทามิจะถูกปกคลุมและก็ตกแต่งไปด้วยผ้า แล้วก็มักจะมีตราสัญลักษณ์ประจำครอบครัวปักอยู่ที่ขอบเสื่อนะครับ ดังนั้นการเหยียบลงบนขอบเสื่อทาทามินี่ก็เปรียบเสมือนการเหยียบศีรษะของพ่อแม่ เหยียบย่ำบรรพบุรุษด้วย ถือเป็นการลบหลู่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม แล้วก็จะนำพาโชคร้ายมาสู่ตัวคนเหยียบนั่นเองนะครับ ดังนั้นเวลาทุกท่านเดินบนพื้นเสื่อทาทามินี่ให้ก้าวลงบนใจกลางเสื่อเท่านั้นนะครับ ถือเป็นการให้เกียรติเจ้าบ้านด้วยนั่นเองนะครับผม เรื่องที่ 3 ถ้ารู้สึกตื่นเต้นให้เขียนอักษรคันจิที่แปลว่าคน แล้วแกล้งทำเป็นกินเข้าปาก แบบนี้ฮะทั้งหมด 3 ครั้งนะครับผมจะช่วยลดอาการตื่นเต้นได้นะครับอักษรตัวนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรเนาะเดี๋ยวให้ Google เขาอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ
人。
เวลาที่จะต้องไปทำอะไรอยู่หน้าเวทีไม่ว่าจะเป็นพูดหรือว่าร้องเพลงหรือแสดงอะไรก็ตามให้คนดูเยอะๆดูเนี่ยครับเขาก็จะเขียนตัวคันจิที่แปลว่าคนลงไปตรงมือแล้วก็ทำการอ้ำ 1 2 3แบบนี้นะครับผมซึ่งเขาเชื่อว่าจะทำให้รู้สึกว่าผู้ชมหรือผู้ฟังนี่มีขนาดเล็กลงจนที่สามารถกลืนกินพวกเขาได้นะครับแล้วก็จะทำให้ช่วยลดอาการตื่นเต้นได้นั่นเองกับอีกในหนึ่งเวลาที่เราทำท่ากินนี่ครับมันก็จะเป็นเหมือนการควบคุมลมหายใจให้เราหายใจเข้าหายใจออกลึกๆไปอีกทางหนึ่งเหมือนกันก็จะช่วยลดอาการตื่นเต้นได้นะครับต่อไปไปดูความเชื่อแปลกๆความเชื่อที่4ของชาวญี่ปุ่นกันนะครับเขาเชื่อว่าหากสะอึกถึง100ครั้งจะต้องตายนะครับผมการสะอึกที่ไม่หยุดแบบต่อเนื่องกันยาวๆนี่มีสาเหตุมาจากโรคต่างๆนะครับอย่างเช่นโรคทางเดินหายใจพวกหอบหืดปอดบวมโรคที่มีผลกระทบต่อเส้นประสาทที่ควบคุมกระบังลมเป็นต้นนะครับซึ่งสมัยก่อนผู้คนก็ขาดความรู้เกี่ยวกับโรคพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีวิธีรักษาที่ถูกต้องก็เลยไม่รู้เหตุผลเกี่ยวกับการป่วยตายจากการสะอึกไม่หยุดนั่นเองนะครับแล้วก็เลยเป็นความเชื่อที่ว่าการสะอึกบ่อยๆนี่ถือว่าเป็นโชคไม่ดีนะครับสะอึกถึง100 ครั้งนี่จะตายได้นะครับผมดังนั้นคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เมื่อเริ่มสะอึกเขาก็จะหาวิธีให้หยุดสะอึกให้ได้ในทันทีนะครับเพราะว่ากลัวที่จะต้องตายเมื่อสะอึกถึง100 ครั้งนั่นเองความเชื่อแปลกๆของชาวญี่ปุ่นความเชื่อที่5ก็คือห้ามนอนหันหัวไปทางทิศเหนือนะครับซึ่งจะแตกต่างจากคนไทยที่ว่าคนไทยห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกทำไมคนญี่ปุ่นถึงห้ามนอนหันหัวไปทางทิศเหนือก็เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาจะหันหัวของผู้ตายนี่ไปทางทิศเหนือและด้านข้างก็จะมีถ้วยข้าวและก็ตะเกียบคู่หนึ่งจิ้มไว้อยู่นะครับผมดังนั้นถ้านอนหันหัวไปทางทิศเหนือก็จะนำมาสู่ความโชคร้ายจะทำให้อายุสั้นหรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือทำให้ผู้นั้นตายได้เลยนะครับผมนอกจากนี้แล้วการวางตะเกียบในแนวตั้งที่ทิ่มลงในถ้วยข้าวก็ถือเป็นข้อห้ามด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งของที่มักจะเอาวางไว้ข้างๆคนตายนั่นเองมาดูความเชื่อแปลกๆข้อที่6ของชาวญี่ปุ่นกันนะครับก็คือเวลารถขนศพวิ่งผ่านให้รีบเก็บนิ้วโป้งเอาไว้นะครับเก็บไว้ลักษณะแบบนี้นะฮะเนี่ย เก็บนิ้วโป้งเอาไว้ คนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่ารถขนศพนี่จะมีวิญญาณของผู้ตายตามติดอยู่กับโลงศพนะครับ เมื่อรถบรรทุกศพขับผ่าน ชาวญี่ปุ่นก็จะซ่อนหัวแม่มือเข้าไปในกำปั้นของพวกเขานะครับ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นการปกป้องพ่อแม่ของพวกเขานะครับ เพื่อไม่ให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร เนื่องจากว่าในภาษาญี่ปุ่นคำที่ใช้เรียกนิ้วหัวแม่มือก็คือคำว่าโอยายูบิซึ่งเวลาแปลตรงตามตัวอักษรคันจิแล้วจะแปลได้ว่านิ้วพ่อแม่ นะครับผมดังนั้นเวลารถขนศพผ่านเราก็ปกป้องนิ้วพ่อแม่เอาไว้นะครับเปรียบเสมือนการปกป้องพ่อแม่ไม่ให้จากไปก่อนวัยอันควรและอยู่กับพวกเขานานๆนะครับต่อไปเป็นความเชื่อแปลกๆข้อที่7ของชาวญี่ปุ่นนะครับเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขอัปมงคลนะครับสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วก็จะมีเลข4กับเลข9นะครับซึ่งเลข4หรือว่าชิในภาษาญี่ปุ่นไปพ้องเสียงกับคำว่าชิที่แปลว่าความตายนะครับส่วนเลข9ก็คือคุพ้องเสียงกับคำว่าคุที่แปลว่าความเจ็บปวดทรมานยากลำบากเพราะแบบนี้นะครับที่พักหรือโรงแรมส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีห้องหมายเลข4และหมายเลข9นะครับผมความเชื่อแปลกๆความเชื่อที่8ของชาวญี่ปุ่นก็คือห้ามผิวปากตอนกลางคืนอันนี้จะคล้ายๆกับของไทยเนาะแต่จะต่างกันนิดนึงนะครับของไทยห้ามผิวปากเพราะว่าเป็นการเรียกผีนะครับผมแต่สำหรับชาวญี่ปุ่นแล้วในสมัยก่อนพวกโจรหรือว่าอาชญากรเหล่าอันธพาลทั้งหลายจะนิยมใช้การผิวปากในการส่งสัญญาณสื่อสารระหว่างกันในช่วงตอนกลางคืนถ้าเกิดทุกท่านเผลอผิวปากตอนกลางคืนสำหรับชาวญี่ปุ่นนะครับจะเชื่อว่าเป็นการเชื้อเชิญโจรพวกอาชญากรหรือผู้ร้ายอะไรต่างๆนี่เข้ามาที่บ้านท่านนะครับผมจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ8ความเชื่อแปลกๆของชาวญี่ปุ่นนะครับท่านคิดว่าชอบความเชื่อไหนมากที่สุดหรือความเชื่อไหนที่ทุกท่านคิดว่าแปลกมากที่สุดอึ้งที่สุดก็คอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับถ้าชอบมากๆก็กดไลค์แชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยเด้อวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าสำหรับเรื่องเล่าม่วนๆ EP ที่3นะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย